ดันออกไป
แดนสกีมอย่างเดียวนะไม่ต้อง
ไม่หลุดไม่หลุด
เออไม่หลุดไม่หลุดยืนนั่นแหละเออดันออกไปดันออกไปช่วยเพื่อน
หมดให้มีตัวหลุดเข้าไปตัว
มันไปมันไปไอ้เหี้ยมันกดมันมันมันกดเป็นแต่สปีดนั่นแหละ
ลบแรงหน่อย
ติดไหลแล้วตัวเนี้ยตัวข้างหน้าเนี่ยตัวในโซน
ไปช่วยเพื่อนช่วย
แข็งพี่แข็ง
User left your channel.
โอเคโซนนี้แหละไม่ต้องออก
เออโซนนี้ไม่ต้องออก
แคบๆเนี่ยเล่นแคบๆ
แคบยืนมุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม
ใครใครอยู่ในหินวะ
ผม
มีจานเราเก็บตัวหลุดมันมีเห็น
ไอ้ระวังอยู่ผมโวยวายแล้วเข้าหินอ่ะ
ไม่หลุดหลุดไป
ค้ำ
นินจาไปเก็บปล่อยนินจาไปเก็บ
เอาแม็กมึงเอาตัวไหนวอลเนี่ย
พี่บิ๊กบัฟดาบหน่อย
กูวอตัวตัวหมูแป้ง
แหละ
นะแป๊บนึงนะ
ไหนไหนแบงค์อยู่ไหนเดี๋ยวพี่เอากันฟอนให้
มันแลนมาแล้วนะมันแลนมาแล้วมันแลนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาก่อนก็ได้
มาเล่นทีนี้แหละ ตัวหลุดเออ เพื่อนช่วยเพื่อน ออกไปนั่นแหละเออแอโร่ไป เข้ามากดเออวิ่งเข้าหน้า
ไหลหมดดงติดไหลหมดดง
หมดลงหมดดงแล้ว เล่นดีสวย ง่ายพอ
หมดหมดบาง
ในในดงในดง
สวยสวย
บิ๊กในดงเห็นเปล่าบิ๊ก
ลงหน่อยไม่ต้องเอาไปแหลมข้างนอก
หลุดไหมหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุด
มึงหลุดให้นินจาฆ่าตัวก็ได้นะนินจา
ดงอ่ะนานแล้ว
คาเดสกูจะหลับแล้วเนี่ย
เอ้ยเออนั่นแหละ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไปเล่นคำไปเดินทบมันเออนั่นแหละโถมมันนิดนึงเอออย่าให้มันได้ตั้งโซนได้เดินมาเออบี้มัน แล้วค่อยเริ่ม
บี้นี่คือลุย
กลับได้แล้วกลับกลับกลับ ได้แล้วกลับ
ไหนวะใครใครคนไหนโชว์ของเมื่อวานวะ
โอเคโอเคได้แล้วกลับได้แล้วกลับ
ให้เหมือนมดเลย
ขึ้นที่โดนเพื่อนออกมา
ลืม ใครใครมีหน้าจอเปิดโซลิงมีเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลิงก์ให้
มันเลยลินอได้
โดด
โดดไปผมโดดไปแต่นินจาเก็บนินจาเก็บหลัง
ศึกมองชนมองว่ะ
ไอ้สัตว์เลือดครึ่งแสนแล้วมา
ยังไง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 
มาดิมันไม่จัดได้มา
ชนมองว่ะ
ตีตีเปิดแอปให้มันดิเปิดแอปเปิดแอปอะมันมันจะไม่ต้องปั๊มไง
ไอ้สัตว์หกหมื่นห้าแล้วเนี่ย ไอ้
วีเรียกสองหมื่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ต้องตามมันให้นินจาเก็บเอาเจ๊ไม่เอาไม่เอา
สามหมื่นอ่ะ
มันมีแตกด้วยว่ะมันมีอาวุธแตกเกาะแตกด้วยว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โบติ้มหน่อยโบติ้มหน่อย
เล่นช้าๆเล่นช้า อ่ะ
เฮ้ยตายเลย
ช้าช่วยกันช่วยกันอย่าเล่นโง่อย่าเล่นเล่นฉลาดเล่นมุมโซนมัน เจมันลบแลนดิลบแลนดิเอออะไรอ่ะ
ตัวแข็งสัตว์จะแตก ปัดก้วนปัดก้วน
ตรงไหน
ซ่อมเสื้อสัตว์เอ้ย
เสื้อแตกพี่เสื้อแตก
ไม่เป็นไร ซ่อม เอ็ม พี ซี อยู่ง่ายอยู่ รีบเข้ามาช่วยกันรีบเข้ามาถมจากข้างหลัง
หมดนะหมดนะเรา
เอ้ยไม่เป็นไรเรากดธงได้มาช่วยกัน
เราค่อยๆเดินถอยค่อยๆ
เดินถอยเดิน เอาโยกเอา กดธงกดธง ใครรอดกดธงเลยวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
ยังไงต้องตั้งไหนก่อนตั้งไหนก่อนตั้ง
ค่อยๆถอยค่อยๆถอยรอเพื่อนค่อยๆถอย
ค้ำข้างหลังให้เพื่อนหน่อยหนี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  ขึ้นบ้านขึ้นบ้านกดธงรอกดธงรอรอบ้านมุมเดิมมุมเดิมเรามุมเดิมเรา
หน้าหินน่ะเหรอ
เออหน้าหินมุมเดิมเราเร็วๆหน่อย
มามามาหน้าทางเข้าหินหน้าทางเข้า
เร็วเร็วเร็ว นั่นแหละ ทำใครไม่ไหวกดเลยบีวิ่งกลับเลย บีวิ่งกลับเลยไม่ไหวบีวิ่งกลับเลยกดธง
ซ่อมของด้วยนะอย่าลืมซ่อมด้วยมันแตกว่ะ
มามาเข้ามาเข้ามา ดิเร็วดิ
อย่าตะเบกกันว่นเลย
เร็ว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 
ชั้นสามนะครับ
ชั้นสาม
ชั้นสามเร็ว
กินง่ายกินง่าย
สัตว์แม่งไม่สนใจกูเลยเฮียแม่ง
ของมันแตกเดียวเลยพี่
ก็ซ่อมดิเอ็มอยู่ติดกับว้ามากมึงไม่เห็นเหรอ
ซ่อมแล้วพี่ซ่อมแล้วแต่หมายถึงแตก
เอามันแตก
ไม่เป็นไรแตกก็ซ่อมเอา
ดิ ครับแตกแล้วมึงจะไม่เล่นเหรอ
เออมาเอาขึ้นโซนขึ้นโซนเร็วๆรอรอ เออนั่นแหละ
ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมขยบ ดูฝัดไว้ดูฝัดไว้ ฝัดไว้อย่าอย่าเหิมมากอย่าอย่าลึกมากอย่าลึกมาก
กินมามันกินมามันกินมา
เออกูกูมากกู นั่นแหละเดี๋ยวเรากดธงมาสบายเล่นง่ายอยากฆ่าดิมันที่เจ อันนี้นินจาอยู่ไหนนินจากดธง
เออซอตายซอมันตายซอมันตายไม่ต้องกลัวแล้ว
ธงมาให้หมดมาช่วยมากินหลอยหลัง ฟังดิฟังดิเล่น โง่ตาย เออ
ในดงในดงเออเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะมาเคลียร์ดงให้หน่อย มา
บุกมันบุกมัน
เดิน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 
เดินเดินเดิน
เดินเดินดูฝัดดูฝัดเดินเดินเดินไล่เดินไล่
โอเคหมดเดี๋ยวตัวเดียว
หมด
อ่ะลุยลุยตรงทงลุยตรงทง
อ่าอ่าเคลียร์ธง
ธงไม่มีพี่
ใช่ไหม ปิดตรงนี้ปิดหน้าวัดตรงนี้แกล้งมันที่เดิม
ห้องเห็นเป็นไงบ้าง
นี่แหละ นินจารอยิงมอง
แชมป์โดดมา
มองไอ้ไหนยิงข้างล่างตัวเวทยิงข้างบน
เออยิงจากข้างบนลงล่าง
สัตว์เล่นแบบแดง
กลัวไม่ต้องกลัวมันตัวเดียวนินจารอคุมก็พอ เนี่ยมองอะยิงแป๊บเดียวนินจาโยกยิงก็ยิง โยกยิงเอามองทำไมนินจาไม่ได้
ปังแม่งไม่ stream นี่หว่า
กา stream หลอกเล่นอยู่เนาะ
ข้างนอกเยอะพี่
อย่าคิดอย่างนั้นดีเอ้ย stream เว้ย
มีคนเข้ามาป่ะ
อ่ะ
ไม่เต๋
มีคน stream มีคน stream
ไอ้นั้นไอ้นั้นได้ยินได้ยินเข้าห้องหินที่
ไม่เป็นไรมีคนอยู่
นี่มัน
เข้าห้องหิน
โคตรไนท์หรือเปล่าเนี่ย โคตรไนท์หรือเปล่าเนี่ย
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมันมีเจมอีกคนนึงป่ะ
นี่แหละกันง่าย
โอ เอ โอ เอ เอ็ม อ่ะ
มาไว้นะพูม่าเออเจตตี้ไว้นะนะวะมา
เซฟตี้ไว้มันจะพูม่าไม่ได้
ระวังโดนล้วงหลังนะเว้ย
เอ้ยก็ก็บอกนินจาคุมโซนให้หน่อยมันอยู่ได้อยู่แล้ว
ชั้นไหนชั้นสาม
ห้องหินเป็นไงบอกกูที
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เมื่อกี้แชมป์หลุดไป
แชมป์เล่นวาร์ปอยู่มีแชมป์เล่นวาร์ปเฉย
ให้นินจา
เล่นวาร์ปอยู่ไม่เป็นไรหรอก
ให้นินจาคุมไว้
มึงระวังหลังแล้วกันมัน
เฮ้ยกูไม่ห่วงกูไม่ห่วงกูกูมั่นใจพวกมึง แล้วมาแล้วแชมป์ตัวเดียวไม่ต้องซีเรียส
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ตีหินไม่แตกหรอก
แค่นั้นแหละ สวย
จารอเลย
วิริยะสวยหรู
บอกแล้วจารอเลยแม่งเอากูด้วย
เว้ยไม่มีใครชมกูเลยวะ
คุมนันคุมหินนันคุมหินนันนันคุมนินจา
เฮียอะไรกูเบิร์นมานามันน่ะ
โหเฮียพลามือหนึ่งไอ้สัตว์
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เหม่อนะเว้ยไม่เหม่อไม่เหม่อไม่เหม่อเล่น
เอา
แต่ได้กูออกคิวแล้วไอ้สัตว์
ไอ้บอยลงไปบีซีข้างล่างดิให้มันติดแดงด้วย
ขอหนืดนินจาหน้าวาร์ปหน่อย
ขอหนืดน้ำเงินนินจาหน่อยฮะ
พารามือหนึ่งกูออกคิวแล้วนะเนี่ย
ยัดแม่กูด่วนแค่ไหนกูยังกูไปที่ไหนไกลกูยังกูยังต้องมาวอพวกมึงเนี่ย
นี่นี่มา
โบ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 
กูมาจากชลบุรี
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราไม่ต้องระโบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เล่นหมาสวนแม่งเลยไหมล่ะแล้วก็ค่อยวิ่ง
ไม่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 
เอาแก๊งไหนสวนแก๊งไหนสวนแก๊งเราอยู่เนี่ย
เออมันมีอยู่ข้างบนข้างล่างไงแล้วก็ค่อยวิ่งมาช่วยเพื่อนไง
แก๊งไหนก็สวนไปดิ
คุมแจ๊คุม
เดี๋ยวก่อนมันเข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มึงระวัง
เออหน้าไอ้ติดไหลหมดแล้วไอ้สัตว์หน้าวับเนี่ย
ในดงในดงในดง
เอาในดงในดง
ติดไหล
ในดงก่อนในดงก่อน
เออ ให้มองเคลียร์ในดงอ่ะข้างบนน่ะมองขึ้นไปเคลียร์
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยหน้าวับหมดแล้ว
อ่ะดันออกไปดันออกไป
หลุดหลุดบาทม่วงมันตายแล้วนะ
กูแต่มอง นินจาเคลียร์
โซนไหนกูหายโซนไหนกูหายสัตว์
ดันออกไปดันออกไป
หมดหมดหมด
นินจาเคลียร์ในห้องหินตามไหนไปฟังดิ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดินมั่วดิ
ตามไหนไป
ไม่มีอะไรห้องหิน
มันไม่อยู่แล้วตามออกมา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 ฟังดูนี่นี่นี่
อันนี้ถอยไปทันเรามาเอาผมค่อยเอา
ผมว่าที่เดิมเมื่อกี้เนี่ยกันง่ายสุดละ
เอาที่เดิมนะกูสาจะกะวิ่งดันออกไปที่เดิมก็ได้ที่เดิม
ไม่มันมันมันไหลมาเรื่อยๆไงเราถ้าไปไม่เป็นโซนอ่ะยากนะ
เออเรากลับมากลับมาขึ้นโซนเหมือนเดิมถอยมาถอยมาทีหลังบอกให้ออกคือออกนะอย่าอย่าเมื่ออย่าอย่านี่เว้ยทีหลังบอกให้ออกคือออกเว้ย มามามาขึ้นโซนเหมือนเดิมขึ้นโซนเหมือนเดิมกลับมามาใครที่หลุดออกไป
ได้เปรียบแล้ว
กี่ขึ้นหน่อยคือกูจะให้วิ่งก็คือวิ่งไล่วิ่งจนไปปิดหน้าบ้านเหมือนเดิมอ่ะ
มันมันเติมไวกว่าเราไหม
มันเติมไว้มันปิดยากเราต้องเราไปจากข้างในไง
เดี๋ยวเราค่อยขยับไงเพื่อนเราไหวอยู่แล้วไงเราต้องไม่อยากปิดหน้าบ้าน
มาแล้วพี่เพียบ
มามาแล้วมาแล้วขึ้นโซนมาเหมือนเดิมมามา เฮ้ยเฮ้ยโซนบนหายว่ะโบอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงเอาเอาของ
เออเออกดธงมาเร็วๆกดธงมาเร็วๆอย่าช้าเฮ้ยห้องแล้วก็ออกมาช่วยกันข้างนอก
เราเหลือตัวเดียวเองวะ
บากิกูก็หาย
คาเดสอยู่นี่นะเว้ยมีอะไรร้อง
กูกลับไปกดบัฟแบบมึงคิดดูดิ
ไม่มาตัว
กูก็หมดว่ะกดบัฟก่อนนะเพื่อนฟังหน่อย
ฉันอะ
อย่าประมาทมันอย่าประมาทมัน
โอ้ เลือดโคตรเยอะ
อันไหนได้เปรียบเล่นแม่งไปเลยไม่ต้องไปกลัวมัน
มันหนีแล้วกูไม่มีคนเล่นกับกูนี่ไง กูกลัวที่สุดเลยกูไม่เคยกลัวเฮี้ยอะไรเลยกูกลัวมันมัน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว เนี่ยกูกลัวอย่างเงี้ยแล้วแบบมันถอดใจมันเข้าใจอารมณ์
หน้าวับไม่ขยับขยับไม่ได้ตายหมดอี
โอ้ยแม่งต่อยบาดก่อนเลยสัตว์
มาต่อยมึง
ไม่เป็นไรหน้าวับหมดแล้วไม่ต้องกลัวหลุดตัวสองตัวหมดขึ้นไปเคลียร์แค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรหรอกกูวิ่งเร็ว
หน้าวับหมดหน้าวับหมด
ยิงไล่ยิงหน่อย
เดี๋ยวข้างบนสองตัวมั้ง
ต่อยกูด้วย
หมดแล้วพี่หน้าข้างนอกก็หมดแล้ว
เฮ้ยบาทมันมาตัวว่ะระวังมันมาแค่บาท บาทดูเออบาท
มามากดธงมาเฮียเล่นง่าย ไหนลงไปข้างล่าง
เฮ้ย
เนี่ยไม่เปลืองนี่
เปิดห้องให้พี่นันมาหา
คำนึงไม่ว่าง
เล่นเงี้ยแหละแม็กไม่เปลืองดี
เออเรามีน้อย
คลิปมันออกมาไม่สวยว่ะ
ไอสัตว์เลยมึงเติมปั๊มดิ
กูต้องการอะไรที่มันเมื่อยสัตว์
ไม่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 ตรงนี้ก่อนรอจังหวะรอจังหวะดีๆมันนานเดี๋ยวมันจะล้วง
คือมันไหลมาเรื่อยๆไงเรารวมยากอยู่
มันเลอะเทอะเลยเนี่ยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแตกหมดแล้วเนี่ย
แม็กกี้น้องหินของนินจาตัวนี้
เออนินจานั้นห้องหินห้องหินนินจาตัวหนึ่งห้องหิน
เหี้ยกูตายแล้ว แม่งอยู่มาสามตัวไอ้เหี้ย
มองเข้าไปโดดต่อยก็ได้
มันมันมีมอง
นินจาแหละนินจาเคลียร์เร็วนินจาเคลียร์เร็วกันมองได้กันแอดได้
ว่านินจาต้องไปสองตัวเปล่า
เออ
มันหลุดสามตัวนะ
ใช่
ต่อยไปตาย
แอดด้วยนะ
ต่อยตายตัว
นินจาเข้าให้หมดนินจาเข้าให้หมดงั้น
นินจาเข้าหิน
งั้นนินจาไปเคลียร์หินไปเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวตรงนี้เคลียร์เอง
แอมเราไม่กี่ตัว
อ๋อหมดแล้ว
สามตัว
เขาบอกหมดแล้วยังไง
เล่นดีอย่างนี้เล่นดีอย่างนี้
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้อง
เราอยู่ถึงสี่ตัว
พิมพ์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 โดดขึ้นไปดูหน่อยพิมพ์
ต้องตามไม่ต้องตาม
เยอะกว่าหกอ่ะ
ในห้องหินเราสี่ตัว
เออออกมา
อ๋อสี่ตัว
เหลือตัวเดียวพอ
โอเค
มีมองสองนินจาสอง
อ๋อโอเค
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเหลือไว้ตัวเดียวพอ
มันไม่มี
สลับกันเฝ้าหินเหลือไว้แค่คนเดียวแค่ให้รู้ว่าหินเป็นไงก็พอ ไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่เยอะไม่ต้องไปอยู่เยอะไม่ต้องห่วงหิน
ตีนานอยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตายแล้วมองมันตายแล้ว
นินจาออกมามาเคลียร์โซนให้หน่อย ไอ้หลุยเป็นเหี้ยอะไรเงียบวะเมาเปล่าวะ
ชอบหนืดนินจาชิบหายเนี่ย โคตรหนืดอ่ะ
เงียบเงียบพอเล่นสองกิว
อ๋อไอ้เหี้ยหลุยมันเล่นสองคิวเหรอวะไอ้เหี้ยนี่สปายสัตว์ เถียงด้วย นิ่งมัน ห้านาทีนะกูนั่งยืนดูเนี่ย
ไอ้สารมันเปิดมันคุย ที เอส
มันมันมันเจาะวาร์ปแล้วนะ
มันเจาะวาร์ปแล้วเตรียมเตรียมมามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเต็ม
หมดแล้วหมดแล้ว
เข้าเต็มเข้าเต็ม
น่าจะหมดเร็วๆนี้
ขยับไม่ได้แล้วขยับไม่ได้แล้วหมดแล้ว หมดอี
รอเคลียร์โซน อยากจะดันออกเนี่ย
ไปโซนไปโซนในนินจาข้าม
หมดหมดเขาบอกหมดแล้วในหินหมดแล้วมาตั้งหินนะครับ
มึงฟังเขาดิ
มามามาโซนหน้าบ้านโซนหน้าบ้าน
เขาแบกไหวเฮียมึงมั่นใจเพื่อนหน่อยดิวะเพื่อนแบกได้เฮีย
เพราะว่าเขาจะได้สนุกบ้าง
เราวะ
เดี๋ยว
ปล่อยให้ไม่หลุดไม่หลุดมันไม่หนุกนะมึงเขาจะกันแต่หินเนี่ย
ดูมันยิงกูไอ้สัตว์เอ้ย
มึงตายเหรอ
ตายสัตว์
ไอ้กระจอกงอกง่อยเอ้ย
ยิงตะโกไม่ตายเลยหมาย
เฮีย มันออกมา
ไหลแล้วไหลแล้วกูไหลแล้ว
มันมันมั่วนะตอนนี้มันมั่วหมดแล้วแต่กูจะบอกให้มึงเห็นไหม
กำลังโคตรมั่วมันจะวิ่งอย่างเดียวแล้ววิ่งควาย
วิ่งควายอย่างเดียวแล้วเฮีย แล้วอย่างเงี้ย
วิกวิกอยู่ห้องหินด้วยนะโอ้โห
มันกด speed อย่างเดียวแล้วมัน
speed อย่างเดียว
ใหม่
บีวิ่งกดบีวิ่งแล้วกดธงเร็วๆเล่นกับมันหน่อยเฮียมันจะดันกดบีวิ่งบีวิ่งบีวิ่ง
บีวิ่งกดธง
วิ่งวิ่งกดธง
ไปนายลงไปข้างล่างเหมือนเดิมเหมือนเดิม
มึงอยากวิ่งใช่ไหม
ยังไงก็ทันเร็ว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 ยังไงก็ทัน
เจ้าของบ้านเป็นไหมไอสัตว์มึงอยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
มา มานายลงมาข้างล่างให้หมดแล้ว
มาเออ
ถึงแล้วมันถึงแล้วมันถึงแล้ว
เออมันถึงช่างมันเราก็ถึงเต็มห้องหินแล้วโคตรเร็ว
งั้นผมเฝ้าหินนะ
เออวิกอยู่หินนะวิกให้วิกเลย
มึงเข้าใจ
ไหนเหมือนเดิมเออนั่นแหละสวยหมดไอ้เหี้ย
เจ้าของบ้านไม่ไอ้เหี้ยชอบวิ่งกันนักโซนไม่เล่นเนี่ย
ไอ้ข้างๆผมวางโคนนะ อยู่แต่ตรงกลางพอ
โอ้
เห็นแม่มึงเอาความไวมาสู้พวกกูมึงพลาดแล้ว อยากจะวิ่งกันนักเจอกูกดธงดักไอ้สัส มาเฮ้ยหน้าม้าจะมือ
มีอยู่ในหินแล้วใช่ป่ะมีอะไรเรียกนะผมจะได้เข้าไปผมเล่นนอก
เออไปเล่นนอกก่อนแบงค์ไปเล่นนอกก่อนไปต่อยเล่นนอกก่อนต่อยบาทอย่างเดียวหลอกต่อยหลอกต่อยบาทอย่างเดียว นินจาถ้าอยากออกเล่นนอกเล่นได้นะฮะเล่นข้างนอกได้เลยค่าแต่บาท
โอ้ยหินเลือดเยอะไม่ต้องไปกลัวอีกนี่เจ็ดนาทีต้องตีทั้งกิวอ่ะ
โอ้พี่จ่อวาร์ปแล้ว
เออปล่อยแม่งเหอะยิงเจอไหลสี่ตัวก็จบแล้ว
วิริยะตายยัง
เร็วมึงต้อง damage มาแล้วมาแล้ว โบมาแล้ว
จ่อหน้าวัดเต็มไปแล้ว
ให้ศาสตร์อยากเล่นวิ่งควายกด speed วิ่งไล่ตีหินตลกที่ไหน อย่าไปด่ามันนะเว้ย
โบแทงฝั่งนึงด้วยเลยก็
อย่าไปด่ามันนะเว้ยย้ายคิวเดี๋ยวมันย้ายเดิฟ
ฝั่งหนึ่งไว้
อย่าไปด่ามันนะเว้ยเดี๋ยวมันจะย้ายเซิร์ฟอย่าไปด่ามัน
มันชอบวิ่งออกซ้ายอ่ะ
บอกมันเล่นมองสแนปดีกว่าเล่นใส่ไอจีไว้สติลใส่หินน่ะ
ไอจีวิทย์นะ
เอ้ยกูบอกให้อย่าไปด่ามันนะกูขอร้องด่าได้อย่าพ่อแม่มันเนี่ยไปแซะมันได้ บอก
ด่าด่าปู่ด่ายายมันดิ
ประเพณีวิ่งควายเข้ามาแล้ว เล่น
ถ้าจะเล่นมึงต้องไอ้นี่เว้ยมึงต้องไปแคปสุพรรณอ่ะประเพณีวิ่งควายอ่ะแล้วโพสหน้าบอร์ด
วิ่งควายอยู่ชลบุรี
เอออยู่ชลบุรีน่ะเออมึงมึงต้องไปแคปที่อะไรแบบนี้เว้ยไปไปเป็นวันนี้วันนี้วันนี้แนะนำสาระอะไรเงี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าเต็ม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 
โอ้นิ่งเลยอ่ะไม่ขยับเลยอ่ะโอ้โห
โดนแอโร่
ไม่ไม่ขยับ
ไม่ขยับเลยอ่ะโอ้โห
เรียกค้างหมดแล้วเนี่ย
สงสารมันนะคือ เนี่ยเขาเรียกว่าเล่น guild war ด้วยความสงสารนะมึงเข้าใจไหมมองโดดมานินจาก็ยิง เออแชมป์ไนท์วิ่งมาแชมป์ก็ต่อยแต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ เฮ้ย
ฟองเบียร์มาละลาย
สัตว์มันได้ตีหินยังวะมันเนี่ย
มันยังไม่เห็นหินเลยวันนี้
เห็นเห็น
แต่
เห็นแต่มองเลยดิ
แอดเข้ามา
พี่ตีกี่ขึ้นหน่อยครับ
เห็นก็หมอยก็รอยยิ้ม
แต่มีโค้ช stream ใช่ไหม
มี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  stream
แบบบางเล่นด้วยกู
บังไม่บังไม่ stream เว้ยแสดงบังเล่นด้วย
บางมันเล่นด้วยไอ้เหี้ย
อยู่กิวเรา
ออกมาแล้วพี่เติมเยอะ
นี่ไงเสื้อม่วงนี่ไงบังซีดไอสัตว์มาเล่นกับเราเนี่ยวันเนี้ย
เอ้าเหรอ
เออนินจาม่วงเนี่ย
แหละไอ้สัตว์
มาแล้วพี่มาแล้วจ่อหน้าวาร์ปแล้ว
ไอ้เหี้ยแบงค์นี่แม่งก็มาไอ้เหี้ยทีมสำรวจจริงๆก็รู้ทุกอย่างเขาจะจอดวงจ่อวาร์ปเนี่ย
เนี่ยบูจะหมดแล้วพี่
ออนสองทีเอสกันมาเนี่ย
มึงออนสองทีเอสใช่ไหม
เอาทีเอสมาไหมเดี๋ยวส่งให้
จะเข้าทีเอสมันก็เข้าไปถล่มอ่ะแล้วก็ออกไอ้เหี้ยด่าลุมด่าลุมหัวเราะแล้วก็ออกโอ้โหโคตรหยาม
เฮ้ยกูจำได้นะเว้ยตอนก่อนวอกูเอาไว้มาสองร้อยอ่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ไว้มีห้าร้อย
บูหมด
ไอ้เหี้ยกูจะบอกอะไรให้ ตอนวอลน่ะไว้กูสองร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยไว้กูสองสามร้อยเก้าสิบสี่แต่ถ้าไม่ปั๊มไว้แล้วพอเลยเหี้ย
เอาไปแลกบูไว้วอหน้าต่อ
จบแล้วเนี่ย
ว่าหมดแล้วว่ะ
ใจสองหมดแล้วเนี่ย
มันรอเข้ารอบสุดท้ายพี่หน้าวาร์ปเพียบ
กูวิ่งไปดูให้ มันจะบอกว่าเฮ้ย
ก็ไม่เข้า
เพียบ
กูไอ้ฝัดไอ้เหี้ยกูขำยี่ไหม
อยู่แต่ตรงกลางนะเดี๋ยวข้างวางโคน
โดนต่อยตาย ถ้าคนฝัดตายแล้วมึงเชื่อกูนี่แต่มันก็เข้ามึงเชื่อกู
เข้าแล้วเว้ยเข้าแล้วเว้ย
เข้าเว้ย
เข้าเต็มเข้าเต็มเข้าเต็ม
มึงเชื่อกูยังไอ้สัตว์ฆ่าคนฝัดตายเหี้ยมันบอกแล้วแน่นอน เอาไว้รอบนี้มันหลุดได้เยอะเว้ยแต่คงจะหลุดไม่ถึงหัวโค้งหรอกไอ้เหี้ย
หมดแล้วหน้าวาร์ปหมดแล้วเหลือแต่ตัวหลุด
หลุดเยอะอยู่พี่ทั้งเสก
อันนี้นะ
มันมีบางทีหลุดด้วย
เจ็ดเคบาทมันวิ่งมาถึงนี่เลยอ่ะ
บาทหลุดพี่บาทหลุดด้วย
ปล่อยกดบาทกี่ไอ้พวกมึงมึงมึงใจหมาแท้
ไอ้สัตว์แล้วแบบว่า พอโดนยืนย้ายแล้วแบบกูทำอะไรไม่ได้แล้วอะ โบโบ
มันจะวิ่งมากดมากี่ให้มึงบาทจะวิ่งเข้าโซนมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่มีตัวในห้องเห็น
กูว่ามันจะวิ่งมากับแดนกดโลกิเปล่า
วิ่งมากดโลกิไอ้สัตว์
เจอกันที่ปลายทางไว้กดโลกิอ่ะ
เจอบิ๊กไปตายแบบเกี้ยวตี
แต่เอ้ย
โอ้ยอะไร
เลือดแม่งยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
สัตว์
มาแล้วพี่มันมาอีกชุดแล้ว
อีสาน
ต้อนรับเขาหน่อย
เดี๋ยวเหลือนาทีที่ห้าสิบแปดเข้าห้องหินนะเดี๋ยววิ่งเข้าห้องหินหมดเลยโคตรโคตรหยามอ่ะ
แล้วไปยืนไปไปนั่งที่หุ่นไปนั่งที่หิน
เออ
ผีบากินะ
เออไปไปเดี๋ยวจะหมดชุดหมดโซนนี้เดี๋ยววิ่งเข้าห้องหิน
เข้าแล้ว
เฮ้ยมันชุดสุดท้ายแล้ว
แอดแอดหลุด
เออปล่อยไปปล่อยไปใครหลุดปล่อยไปวิ่งกลับมาเลยวิ่งขึ้นมาเลยข้างล่างวิ่งขึ้นมาเลย ข้างล่างวิ่งขึ้นมาเลยข้างล่างวิ่งขึ้นมาเลยเดี๋ยววิ่งเข้าห้องหินเลย มา
อ่าวิ่งวิ่งเข้าห้องหินเลย
เข้าหินเลย
ไม่ต้องสนใจแล้วไม่ต้องสนใจวิ่งเข้าหิน
วิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลยอยากเล่นก็เล่นไปตอนนี้อยากเล่นอะไรก็เล่นเลย ตอนนี้อยากเล่นอะไรก็เล่นเลยในบ้านอ่ะ
เข้าหินไปนั่งที่หินนี่หว่า
อยากเล่นอะไรก็เล่นเลย มามาเข้าหินหมดอยากจะออกไปบวกหน้าบ้านคนเดียวมันๆก็เล่นเลย
ตอนนี้บวกเล่นๆคนเดียว
ให้มันได้ได้เห็นหินหน่อยไหม
ใช่ใช่นี่
ไม่เรายืนยืนเรียง
นี่ไงกอดหินไว้มากอดหินไว้เดินมากอดหินเดินมากอดหิน
กดกดนั่งกดนั่งกดนั่งมึงเชื่อกู
เดินมากอดหินเดินมากอดหินหมดเลยทั้งกิ้วนี่แหละออกกอดหินหมดเลย
ยังไงก็ไม่แตกหรอกไอ้เหี้ย
นี่มึงมาอยู่ฝั่งนี้ดิ
กดนั่งกดนั่ง
เนี่ยมึงมานั่งอยู่ฝั่งนี้ไอ้สัส
เออโอ้ยยังไงแล้วมันแล้ว stream ด้วยสัตว์โคตรหยามกูบอกเลย
บังถ่าย
กดนั่งกดนั่งกดนั่ง
ตามตาม
นั่งให้หมดนั่งให้หมด
กดนั่ง
เออเข้ามาแล้วกดนั่ง
ให้ยืนดูมันตีหนึ่งนาทีก็ไม่แตกเนี่ย
เออเอาให้ดูเอาให้มันดูดูมันไม่ต้อง
เออไม่ไม่ต้องฆ่ามันไม่ต้องฆ่ามันไม่ต้องฆ่ามัน
โคตรหยามอ่ะ
เดินกัน
ตีเลย
ตีไว้
เต็มที่เต็มที่
ถ้าพี่เห็นอย่างนี้นะผมว่าเขาถ่ายรูปมาแล้วแหละ
โอ้ยเจ็บปวดชิบหายกูบอกให้ ดีวิ่งเลย
ไม่เห็นถ่ายรูปแล้ว
เอาดิกูไม่กันด้วยเอาดิ เจ็บชิบหาย
ตีเลยตีเลย
เอาดิ
รอยังไม่จบเลยนะกิวว่ายังเดินมาอยู่เลยเขาถ่ายรูปรวมกันแล้ว
โอ้ยเจ็บใจ
ไม้ตีหินอยู่ครับไม้ตีหินอยู่ครับ
เอาเอาเอามีใครตีหินอยู่เนี่ย
เห็นนั่งอยู่คิดว่าหมดวอป่ะวะ
ไอ้เหี้ยแบบโคตรเจ็บอ่ะอารมณ์นี้คือแบบ
จบ
จบแล้ว
เยอะอย่าไปด่ามันนะอย่าไปด่าพ่อแม่มันนะอย่าไปด่ามันหน้าบอดนะเว้ยเอาแค่ให้มันรู้แค่นี้พอเราด่ามันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
จบแล้วครับ
โคตรเจ็บใจอ่ะ
อันนี้อันนี้ยิ่งกว่าด่าอีกอ่ะ
เอออันนี้ยิ่งกว่าด่าอีก ถ่ายรูปนะฮะ รูปไหน
ไม่ไม่มันเท่าวอที่แล้วอ่ะ
มันเจอตั้งแต่มันมันมันเขาเรียก